โอ้ยแสบตาแสบตาแสบตา มันบ่เด่นดอก มันบ่ละเอียด
เฝ้าตำ
โอ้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 
โอ้ เจ้าเป็นหยังนี่
โอ้ย พี่ก็ตา
เฮาเฮ็ดเอง เฮาเฮ็ดเอง
เฮาสิซอย
บ่ บ่ยากดอกเจ้านะ โอ้ย เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเอง โอ้
ย โอ้ย ตายตาย ถอยซอยบ่ ถอยซอยบ่
บ่ เจ้าอยู่หั่นล่ะ เจ้าเปิดไว้หั่นล่ะ
โอ้
เออ
โอ้ แกะกุ้งตำแซ่บๆ กันนะ บ่าวอุดร
อิหยัง
มานี่ดู
อิหยัง
เจ้าก็ได้เนาะ มาซอยเฮาแกะกุ้งล้างพงล้างผักดู
โอ้ เฮาบ่มีแฮง เมื่อยๆ เฮาคร้าน เฮาเฮ็ดโลดเจ้านั่นน่ะ
บ่มีแฮง
เออ เฮ็ดเอาโลด
โอ้ย
เฮาเป็นเพลียๆ เป็นแฮงๆ บ่มีแฮง เฮ็ดเอาโลดเจ้านั่นน่ะ เฮ็ดเลย ผักนี่เจ้าก็ล้างเอาโลดนี่
โอ้ย ก็บ่ซอยกันเลยเนาะ
บ่ เฮาคร้าน เฮาเมื่อย
ฮะ
เฮาคร้าน เฮาเมื่อย บ่มีแฮงแหมช่วงนี้
สรุปแล้วเจ้าคร้าน หรือเจ้าบ่มีแฮง หรือเจ้าเมื่อย มันคือสามอาการพุ้น
สองสามมื้อแล้วเฮาเป็นบ่มีแฮงไดบุนี่ โอ้ย เป็นวินๆ เป็นบ่มีแฮง บ่มีอิหยังนี่ล่ะ เฮ็ดเอาโลด
โอ้ยเนาะ มีผัวก็ทำบ่มีเนาะ
เฮ็ดเอาโลด
อิหยังก็เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
เฮ็ดเอาโลด
เอา เฮ็ดโลด เอา คือซั่นเจ้าล้างผักให้เฮาแน่นี่ เอา
โอ้ย ล้างผัก เฮ็ดเอาโลด เอา เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา
โอ้ย
เอา เฮาถือน้ำให้ เอา เฮาบ่มีแฮง เอาถือให้
โอ้ เอา คือซั่นเจ้าอยู่ซื่อ เจ้านี่ล้างอัน
เจ้าล้างเอาเลยนี่ ถือเอา ล้างเอานี่ เอา
เอา
ล้างเอา ล้างเอา
โอ้ย
เฮาบ่มีแฮง สองสามมื้อจักเป็นหยัง บ่มีแฮงอยู่นี่
โอ้ย มีซ้ำบ่มีเนาะ เออ แค่ล้างคลอนคลอนให้ซื่อแหม
เออ เฮ็ดเอาโลด เฮาเบิดแฮง
โอ้ย
เฮ็ดเอา
หลาย
ล้างเอา
ยากเนาะ
เฮ็ดเอาโลด เออ เฮาบ่มีแฮง สองสามมื้อจักเป็นหยังเฮ็ดนี่
โอ้ย
โอ้ย
ล้างผักก็บ่ได้ย้อน เฮ็ดกุ้งก็บ่ได้ย้อน มะเขือเทศเห็นล้างให้แหน่ก็บ่ได้ย้อน
เฮ็ดเอาโลด เมื่อย
เฮ็ดหยังเป็นแน่นี่ ฮะ โอ้ อันบ่าวอุดรเจ้าต่อยข่อยนะ
อิหยัง
ต่อยบักหุ่ง
ต่อยเอาโลด
ข่อยสิแล่นฮับเจ้า เจ้าต่อย
บ่ บ่ เจ้าต่อยซะ ข่อยบ่มีแฮง ข่อยฮับเอาละกัน
เจ้าสิฮับแม่นบ่
เออ เจ้าต่อยโลด
เอาต้น เอาหน่วยนี่เนาะ
เจ้าต่อยเลย ข่อยบ่มีแฮง
โอ้ย เอาซั่นน่ะ
โอ้ย
เอานั่นดิ
โอ้ย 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 อยู่ไสล่ะบาดนี้
เหี่ยเข้าป่าหมดแล้ว
เจ้าเก็บแน่ ข่อยบ่มีแฮง เก็บแม่ เก็บ เอา หาเอา
นี่เด้ นี่ปลานี่หกๆ นี่เด้
เอา เจ้าค้นเอา ข่อย เฮาบ่เห็นหุงแหม
โอ้ย ไสเนาะบัดนี้
เฮาบ่มีแฮงแหม
โอ้ย เออ เออ
เฮ็ดเอาโลด
อีหยังก็บ่มีแฮง
เฮาบ่มีแฮง เจ้า โอ้ย สองสามมื้อจักเป็นหยัง สาวอุดร
มันบ่มีแฮงหรือมันบ่ได้เรื่องได้ราวเนี่ย
เฮาบ่มีแฮง เฮาเมื่อย
โอ้ย อันนี้อยู่เลิกๆ อยู่เลิกๆ อยู่ข้างใต้นั่นก็ก้มเอาตัวเฮา เฮาอันถางป่าไว้ให้นี่
เก็บเอาโลด เฮาถือให้ ถือเอา เก็บเอา เก็บเอา เฮาบ่มีแฮง ก้มลงไปเอา
โอ้ย ป่าก็แฮงลึก เออ
เฮาเมื่อยแหม
โอ้ย
บ่มีแฮงแหม
ใช่แล้วบ่ เออ
เออเฮ็ดเอา
เอา
น้อยๆเนาะ
ซ้ำกินนั่นละ
โอ้ย
อุ้ยบ่ได้เรื่องอีหลีเนาะ
บ่มีแฮงเนาะ
เมื่อปีเมื่อศาสตร์ว่ามีแห้งอยู่นี่
โอ้ย
เอา เขาขึ้นแล้วนั่นน่ะหมอเขาคือจะคือบ่ซายเขา
โอ้ยลอยมา2-3มื้อแล้วเขาบอกจนหลายเทื่อแล้วอย่าเฮ็ดเอาโลดอย่าเฮ็ดเอา
โอ้ ยบ่ได้เรื่องได้ราวอีหยังเนาะ
ใส่เขาเร็วๆ
อันโจมมาให้เฮาแหน่โจมเขามาให้แหน่เร็ว
เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาโลดเฮาบ่มีแฮงสาวอุดร
เอา
เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาเลย
โอ้ย
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮาบ่มีแฮงแหม
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้ช่วงนี้จะคือบ่มีแฮงแถวนี้ฮะ
จักเฮา
ยกมาซื่อๆแหมอันสะบัดเขาเฮาซื่อแหม
บ่มีแฮงเฮาเฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาโลด
เฮาสิช่วยให้
เฮาบ่มีแฮงแหม 2-3 มื้อนี่โอ้ยก็บ่มีแฮงเลยเดี๋ยวนี้
มันก็สิโพดโพดออกว่า
โอ้ย
โอ้ย
ตั้งแต่กลับมาจาก พุ่นน่ะกรุงเทพกรุงไทยเฮาก็บ่มีแฮง
บ่มีแฮง
เออเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
โอ้ย โอ้ย
เออเฮ็ดเอาเลย
108ตัวชีวิตนี่เอ็ดเอาทุกอย่างเลยตัวนี้ฮะ
เฮ็ดเอาโลดเฮาบ่มีแฮงแหม เห็นข้าวก็บ่อยากเป็นจั่งใดบุเดี๋ยวนี้
บ่อยากข้าวอยากน้ำ
เออบ่ค่อยอยากข้าวอยากน้ำ
อีหยังมันก็สิเพี้ยแห้งเพี้ยคักเพี้ยแหน่แท้ไปก็ไปนำกันอยู่ก็ได้
โอ้ย
โอ้ย
บ่อยากข้าวอยากน้ำเลยนี่จักเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โพดโพดดอกเว้ย อันเจ้าอันมานี่เนี่ยเฮาไปเหี่ยวก่อนเฮาไปเหี่ยว
เจ้าเฮ็ดก็เอาโลดเฮาเป็นเพลียๆเฮาเมื่อย
เอาเขาใส่ตีบซื้อไหม
บ่เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาโลดเฮาเมื่อยแหม
โอ้ยปวดเหี่ยว มันก็บ่ได้
เฮ็ดเอาเลยเฮ็ดเอาเลย เพลียแหม เออ เอ้ยเมื่อยก็เมื่อย ก็บ่ค่อยเมื่อยรถเมื่อยล้าดอกแต่มันเมื่อยแบบจั่งใดบุนี่ มันเมื่อยแหมสาวอุดรบ่ค่อยได้เมื่อยดอก
สิมาเมื่อยมาเพลียแห้งแถวนี้ฮะ
นอนก็เต็มอิ่มอยู่ดอกแต่มันยังมันเมื่อยแหม เมื่อย
เอาไปเก็บให้เฮาได้ไปเฮาไปเหี่ยว
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเป็นเพลียๆจั่งใดบุนี่ไปเมียนโลด
อันเจ้าจมหัวเขาเด้อเฮาปวดจมลงให้เฮานี่เด้อมันสิไหม
บ่เฮาเมื่อยเฮาเมื่อย เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาโลด
โอ้ย
เอ้ยมาแล้วไป
โอ้ยลุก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 
โอ้ย
บ่ได้ซอยอีหยังมีแต่เฮาเตรียมมา
เฮาเมื่อยเฮาเมื่อย
มาแล้วหิวข้าว
โอ้ยเฮ็ดเอาโลด
โอ้ยบ่ได้ซอยอีหยังจักอย่าง
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาโอ้
มาก็มาแต่โต
เฮ็ดเอาโลด
บ่ให้มาอันเตรียมของทาก็มานอนเฝ้าซื่อๆโอ้ยซ้ำเฝ้านี่เนาะ
เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาโลด
จักเป็นหยัง
ตำตำตำเอาโลดเฮาเมื่อยสาวอุดรจักเป็นหยังอยู่นี่เมื่อย 2-3มื้อแล้ว
โอ้ ยมันมาเมื่อยคือแท้เนาะ
เมื่อยยังบ่จักเป็นหยังสาวอุดร
เผ็ดบ่นี่กินเผ็ดบ่
ฮะ
กินเผ็ดบ่
มือเฮ็ดเอาโลดเฮาเมื่อย เผ็ดเผ็ดก็ดีอยู่นิดนึง
ดีอยู่เผ็ดๆเอาจวดๆเลยเนาะเอามันสวงเลย
เมื่อยแหม เออ เอามันส่วงโลดเป็น เมื่อย
เอา ตาสวดตาดูดเลยเนาะ
ก็บ่ดูนปานใดดอก
เอาตา
100 เม็ดพริก100 เม็ดไป
เม็ดเลยบ่
ใส่ไปโลดแต่เฮาเมื่อยโอ้ย จักเป็นหยังเป็นอาทิตย์แล้ว เมื่อยแหม
มันไม่ขี้ข้านบ่เฒ่า
บ่เมื่อย
โอ้ยเจ้านี่บ่ได้เวียดอีกเนาะ
เมื่อยแหม
โอ้ย เจียง
เมื่อย
โอ้โอ้ยังถึกตีนข่อย
เมื่อยอีหลีเมื่อยเป็นเมื่อยจั่งใดบุเจ็บตำมาโลดเมื่อย โอ้
โอ้
จะไปตำแห้งหลายบักพริกมันเด่น มันสิถืกตากันนี่แหม เร็วๆพริกมันเด่นใส่ตา
โอ้ยโอ้ย
โอ้
มันบ่เด่นดอกมันบ่ละเอียด
ยเฝ้าตำเฮา
โอ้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 
โอ้จะเป็นหยังอยู่นี่
โอ้ โอ้พี่เขาตาข่อยพี่เขาตาข่อยโอ้พี่เขาตาพี่เขาตา
โอ้ยเดี๋ยวตำให้
โอ้ โอ้
เฮาตำให้โอ้ย
โอ้ โอ้ยแม่จับแห้งน้ำกินนี่
เดี๋ยวตำให้เดี๋ยวตำให้
โอ้ยแสบตาแสบตาแสบตา
เดี๋ยวเขาตำเองชาวอุดรเดี๋ยวเขาตำเอง
โอ้มาเขาตำซอยตำซอย
เฮ้ยเจ้าอยู่หันละเจ้าอยู่หันละอยู่หันละเขาตำเองเขาตำเอง
โอ้แสบตาแสบตาแห้ง โอ้ยใส่พริกเม็ดไงวะ
โอ้ เขาตำเองเจ้าอยู่หันละ
เออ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 ้
โอ ตำเอง
โอ้ ยคนละเจ็บตาต้องใส่พริกเม็ดไงพริกแดงพริกแห้งนะเนี่ย
โอ้ โอ้ย เจ้าเอาไว้หันละเปิดไว้หันละเปิดไว้หันละบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวเขาตำเองเดี๋ยวเขาตำเอง
โอ้ โอ้ โอ้ยตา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 ย
บ่ยากบ่ยากบ่ยากโอ้
ว้า
ย
พริกเม็ดใหญ่แห้งเพราะว่านะเข้าตาโอ้ยตุ๊กตาเขาบอกเจ็บแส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 บโอ้ยลืมขึ้นแสบตาเลยแหม
อู้ยใส่ลงไป โอ้ อยู่หันละอยู่หันละโอ้ย อยู่หันละอยู่หันละ
มัน ติดอยู่มือข่อยบ่
อยู่หันละอยู่หันละ
ฮะ
อยู่หันละอยู่หันละ
มันติดอยู่มือข่อยบ่บ้าอุดร
อยู่หันละ อยู่หันละโอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บบ้ามาถ้าจะ
สิบ่
เอา
เฮาเฮ็ดเองเฮาเฮ็ดเอง
เอาที่ซอย
บ่ยากดอกเจ้านะโอ้ย
โอ้ยตา
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเองโอ้
โอ้ยตาตา
ย
ถอยซอยบ่ถอยซอยบ่
บ่เจ้าอยู่หันละเจ้าเปิดไว้หันละ
โอ้
เจ้า
โอ้ย โอ้ยเสียใจอ่ะ
โอ้โห พุ่นน่ะเอ้ยกุ้งกระตุกบักใหญ่
บ่
เปเอเลดอยู่แหมเปเอเลดอยู่
ข่อยหามาผมคงเสื้อข่อยโลดเอ้
โอ้ยพี่
ยกุ้งไงเนาะข่อยว่าเอางี้ไงเลยเด้อข่อยว่า
อันนี้ก็ตอนบักใหญ่ไหม
ตอนนี้ไงเด้อบ่
โอ้
ข่อยบ่ดอกข่อยเป็นคนจัดการเอง
อันนี้ก็เส้นบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ
ไงแล้วบอก
แต่ว่า อันบ่มีเส้นก็ดีเด้อโกนออกจักหน่อย
โอ้
<laughs> บ่แม่นหยังบ่หุ่งละโอ้ย
มาหุ้งบ่ โอ
โอ้ย
้ยแสบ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 
ปาโถ ปาโถ
อ้ายพี่เขาตาข่อย้
โอ ย เปิดไว้เปิดไว้
โอ้ โอ้
เปิดไปหันละเปิดไปหันละโอ้ย
ย เข่าสองตาเลยพร้อมกันเลยแสบหวนหวนหวนเลยอ่ะ
เฮ้ย เอาสากยัดจักบาทเด้เนาะ
อิหยัง
สากยัดโคกยัดโคก
อ๋อ
แล้ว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 
เจ็บตาแสบตา
โอ้ย โอ้ย พู้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย
แสบตาบ่เซาเลย
โอ้ย เปิดไปหั่นละ เปิดไปหั่นละ
เปิดไปหั่นละ
เออ เปิดไปหั่นละ
ฮ้อนตาแสบตาวืบๆ เลย น้ำบ่มีบ่นี่
เอา กิน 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 กินเลย กินเลย สาวอุดร
เอา
แล้ว แล้ว กินเลย
เจ้าบ่กินซะบ่
บ่ บ่ เปิดมา ถือไว้ ถือไว้ เจ้าหยิบกิน
เอาหยิบกินเลย
เออ หยิบกินเลย หยิบกินเลย
โอ้ย
อีหยัง
ห่างเอ้ย ว่าแล้วมันอยากกินหยัง มันบ่มีแฮง มันอยากกินอันนี้นี่เอง
เอา ก็เจ้า ตั้งแต่ไปกรุงเทพฯ มา เจ้าก็บ่จัดให้ข่อยเนาะ
อยากกินอันนี้
เออ มันมีแฮง มีแฮงตัวแนวนั่นน่ะ
ว่าแล้วว่ามันอยากกินหยัง มีแต่คนอีหยังหมดเหื่อหมดแฮง นอนเอเมเอเมอยู่ มันอยากแนวเดียว กิน
กิน กิน กิน กินเลยเจ้านั่น
โอ้ย
กินเลย กินเลย เออ กินเลย กินเลย เฮาอิ่มแล้วนี่ เฮาบ่กินแล้วนี่
มันไผกิน มันไผกินไผบัดเนี่ย มันเพราะว่ามันสิแนวเจ้ากินเข้าได้นี่
เจ้ากิน เจ้ากินไปเลย เฮาบ่ยากดอก กินเลย
บ่
เออ เฮาอิ่มแล้ว เฮาอิ่มแล้ว เออ เฮาอิ่มแล้ว เออ เฮาอิ่มแล้ว เออ เฮาอิ่มแล้ว กินเลย กินเลย เฮาอิ่มแล้ว กิน กิน เออ กิน โอ้ย มีแฮง
ครับ
มีแฮง มีแฮง โอ้ ไป บ่ต้องกินแล้ว ไป
ไปนะ
เออ ไปโลด
หลังกอไผ่
หลังกอไผ่ เร็ว ลุก ลุก โอ้ย
กวางเนื้อหลังบ่
หลังกอไผ่ มา มา มา